โอ้โห ใครที่ชอบน่องตึงบ่อยๆ ถ้าไม่อยากเป็นตะคริวต้องทำตามนี้ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดบันทึกให้ด้วยนะคะ แชร์ไปให้กับคนที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นน่องตึงขาตึงนะคะ เพราะวันนี้เรามีท่าบริหารดีๆมาฝากกันค่ะ ให้เราเอาขาข้างที่เราต้องการจะยืดนะคะ ยื่นไปด้านหน้าแบบนี้ จากนั้นค่อยๆ กระดกปลายเท้าขึ้นค่ะ พร้อมกับโน้มตัวยืดไปแตะเลยนะคะ นับไปเรื่อยๆนะคะ สักประมาณ สิบห้า วินาทีค่ะ นับไปพร้อมๆกันนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
สิบห้า ยืดไปเรื่อยๆนะคะ ทำซ้ำต่อข้างสักประมาณ สามถึงห้า รอบนะคะ หรือทำจนกว่าจะรู้สึกเบาขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถหาถุงประคบอุ่นนะคะ ประคบบริเวณน่อง ประคบบริเวณต้นขานะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อเรามีการคลายตัวที่ดีขึ้น แล้วก็ไม่เป็นตะคริวค่ะ ใครที่มีอาการปวดตึงตามส่วนต่างๆนะคะ แล้วสนใจอยากทำกายภาพบำบัดกับเรา ก็สามารถติดต่อมาได้ที่กายสิริคลินิกกายภาพบำบัด หรือกดโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ